ห้า ลักษณะของที่ดินที่ควรซื้อลงทุนมีแบบไหนกันบ้างมาดูกันค่ะ อันแรกสุดนะคะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะสะดวกไม่ลึกลับซับซ้อน คือสามารถเดินทางเข้าออกได้สะดวกนั่นเองนะคะ และอันที่สองเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าที่ดินที่เราจะไปซื้อนั้นนะคะก็จะต้องนะติดกับถนนสาธารณประโยชน์ คือสามารถเข้าออกได้อะไรได้ใช้ประโยชน์ได้ ไม่เป็นที่ดินตาบอดนั่นเองนะคะ และอันที่สามเป็นในเรื่องของราคาจะต้องต่ำกว่าราคาตลาดนั่นเองนะคะ เวลาซื้อที่ดินต้องพิจารณาในเรื่องของราคาด้วย และอันที่สี่เป็นในเรื่องของวันนี้เนี่ยเวลาเราจะซื้อที่ดินจะต้องดูลักษณะของที่ดินด้วยว่าเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่า เพื่อใช้ประโยชน์ได้ง่ายนั่นเองนะคะ และอันที่ห้าเป็นในเรื่องของอ่าพื้นที่ที่จะซื้อนั้นจะต้องปลอดภัยนั่นเองนะคะ นี่คือ ห้า ลักษณะของการที่นะคะจะซื้อที่ดินที่จะลงทุนต้องพิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสาระน่ารู้ที่ควายนำมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน อยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะลงทุนนะคะในเรื่องของโรงแรมนะที่ดิน หรือว่าต้องการที่จะบริการขายฝากยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ก็สามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ